เหล่าจอมเวทที่เสียตัวทดลองอันมีค่าไปต่างร้อนใจกันเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความโลภของพวกเขาจึงไม่คิดที่จะลดละความพยายาม พวกเขาได้ตั้งสมมุติฐานขึ้นมาว่า หากมีเผ่าพันธุ์เช่นนี้อยู่ในโลก ก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีเพียงหนึ่ง จากนั้นจึงได้เริ่มต้นค้นหาทั่วทุกมุมโลก พวกเขาหากันอยู่กว่า 20 ปี จนแทบจะถอดใจ จนในที่สุดก็ได้พบกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง อยู่ใจกลางป่าลึกที่ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ แต่เมื่อเข้าไปกลับแตกต่างจากที่เห็นภายนอกโดยสิ้นเชิง มันช่างเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้นานาพันธุ์ เต็มไปด้วยสัตว์ที่พวกเขาไม่เคยพบเห็นมากมาย แถมผู้ที่เห็นพวกเขาต่างเป็นมิตร ไม่คิดกลัวหรือรังเกียจที่พวกเขาเป็นคนต่างถิ่นเลย แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาตกใจเท่ากับสิ่งที่พวกเขาได้เห็นอยู่ตรงหน้า มันคือเวทมนต์เหล่าผู้คนมากหน้าหลายตาต่างใช้เวทมนต์กันเหมือนแขนขาของตน ทั้งที่พวกเขาเป็นเพียงชาวบ้านในป่าเขาเท่านั้น ชาวบ้านที่ไม่ได้พบคนนอกมานาน ต่างก็ดีใจกันมาก ในคืนนั้นชาวบ้านจึงได้จัดงานเลี้ยงเพื่อต้อนรับพวกเขา และในคืนนั้นเอง เรื่องที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น